สวัสดีทุกคนครูวันเอนะคะสวัสดีวันแม่ด้วยนะคะก็คือว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแม่วันสำคัญล่ะเพราะว่าเป็นวันเป็นวันของคนสำคัญของเรานะคะดังนั้นเนี่ยครูก็ได้ตั้งโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งถามว่าอยากจะให้เพจของครูเนี่ยทำอะไรให้กับพวกเราบ้างนะคะใครอยากได้ส่วนลดหนังสือบอกเลยใครอยากได้ค่ะส่วนลดคลาสเรียนไหนบอกเลยนะคะทีนี้ก็มีคนโพสต์มาบอกว่าอยากให้อยากทำกิจกรรมบอกรักแม่อ่าให้ครูทำกิจกรรมบอกรักแม่ในเพจครูก็เลยตั้งโพสต์ขึ้นมาเป็นโพสต์ให้พวกเราได้ไปบอกรักแม่ ทีนี้ แล้วเราบอกรักแม่ทำไมทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่ไม่เล่น Facebook เพราะว่าแม่แม่ไม่อยู่เพจนี้ป่ะแม่ไม่ได้อ่านอยู่แล้วป่ะเออแล้วฉันจะบอกรักแม่ไปทำไมก่อนอื่นนะมันดีที่สุดถ้าคุณจะเดินเข้าไปหาคุณแม่เอาพวงมาลัยไปกราบท่านแล้วก็บอกว่ารักแม่นะอันนี้ดีมากดีที่สุดดีต่อใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ทั้งสองท่านเนี่ยนะ คือ ท่านทั้งสองเนี่ย เป็นเป็นรากฐานการเกิดของเรา ครูไม่ได้พูดนะว่าอ๋อมีบุญคุณที่ทำให้เราเกิดมาเพราะว่าถ้าพูดคำเนี้ยมันจะมีคนที่แบบว่า ค้านเยอะแยะมากมายเลยจริงป่ะถูกป่ะ ครูบอกว่ามันคือท่านทั้งสองเนี่ยคือรากฐานแห่งการเกิดมาของเราเราต้องยอมรับก่อนว่าถ้าไม่มีท่านทั้งสองมันไม่มีการปฏิสนธิขึ้นมาเป็นเราในทุกวันเนี้ย นึกออกปะ บางครั้งอ่ะคุณรู้เปล่าว่า ครูสอนเราตลอดเลยว่าหนึ่งหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้เราอ่ะมีแรงอ่ะหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้เราอ่ะมีแรงที่จะทำต่อหรือว่าเดินต่ออ่ะ นอกจากการที่เรารักตัวเองแล้วอะรักตัวเองในปัจจุบันที่เราเป็นแล้วอะ เหนือไปกว่านั้นยิ่งไปกว่านั้นคุณรู้ป่ะเราต้องรักรากฐานที่เราเกิดมา เฮ้ยอันนี้สำคัญนะ การที่ครูบอกว่าชวนเรามาบอกรักแม่ มันไม่ใช่แค่เราทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่เพียงอย่างเดียว แต่ลึกๆแล้วอะเราได้ทำมันอะเพื่อตัวเราเองด้วย เพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อจิตวิญญาณของเราเองด้วยเพราะว่าพวกท่านทั้งสองคือรากฐานการเกิดของเราการที่เราบอกรักท่านเราแสดงออกมาคุณรู้เปล่าว่ามันคือการกลับไปเอ่อ gratitude อะ gratitude คืออะไรวะคือเอ่อถ้าแปลตรงตัวมันแปลว่าอะไรกตัญญูรู้คุณแต่ว่าโดยเซนส์ความหมายของคำว่า gratitude อะหมายถึงการชื่นชมยินดี คุณคุณมีความสุขและคุณประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่ชื่นชมยินดีต่อรากฐานที่คุณเกิดมา เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่ตระหนักรู้ถึงการเป็น the winner ของคุณนะการที่คุณเกิดมามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเว้ยในโลกใบนี้ เดี๋ยวครูจะพูดต่อตอนเย็นเรื่องเรื่องนี้ด้วยคนที่บอกว่ามันมีในโพสต์เนี้ยในโพสต์ที่ครูบอกว่าอยากให้เพจทำอะไรมีคนบอกว่าอยากจะให้ครูมาให้กำลังใจเนี่ยสำคัญเดี๋ยวครูจะพูดตอนนั้นครูบอกเขาว่าวันนี้ครูไม่ว่างครูจะไปเอ่อพูดให้พรุ่งนี้แล้วกันแต่ว่าไม่เป็นไรครูพูดให้ตอนเย็น เช้านี้ครูขอพูดถึงรากฐานของการเกิดมาเพราะมันคือรากฐานที่ฝังอยู่ในใจคุณและทำให้คุณเป็นคุณอยู่ทุกวันนี้คุณจะก้าวไปข้างหน้าและคุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม คุณรู้ป่ะมันขึ้นอยู่กับ gratitude ความสุข ที่คุณได้เกิดมาในโลกใบนี้ จำได้ป่ะว่ามันมีคลิปหนึ่ง ที่ครูบอกว่า เราอะสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดมาแล้ว การโหคุณคิดดูดิสเปิร์มกี่ตัวที่มันต้องแบบว่าวิ่งแบบแย่งชิงกันแบบที่สุดอะ จนกระทั่งเข้าเส้นชัยไปเจาะไข่ได้อะ คนเข้าใจป่ะคนไม่โคตรสำเร็จงดงามเลยคุณแย่งชิงกับสเปิร์มอีกเป็นร้อยเป็นพันตัวแต่คุณน่ะคือคนที่เจาะเข้ามาได้แล้วคุณน่ะคือคนที่ปฏิสนธิสำเร็จแล้วคุณน่ะก็คือคนที่ฝังอยู่ในผนังมดลูกได้สำเร็จอ่ะมันมันมันมหัศจรรย์มากเลยด้วยที่คุณเกิดมาในโลกใบนี้ได้อ่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถ้าวันนี้นะคะตอนณเวลาเนี้ยถ้าใครบอกรักคุณพ่อคุณแม่ได้บอกรักเลย นะบอกรักเลยมันคือการกลับไปเอ่อ gratitude กลับไปชื่นชมยินดีต่อรากฐานที่เราเกิดมานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ อันนี้ต้องพูดจริงๆเพราะว่ามีลูกศิษย์บางคนบอกว่า ไม่สามารถที่จะ gratitude ชื่นชมยินดี กับคุณพ่อคุณแม่คนนี้ได้เนี่ย เอ่ออ่ะแบ่งเป็นเลเวลแล้วกัน เลเวลเลเวลที่ เอ่อตะงองตะแงงคืออะไรตะงองตะแงงคือเป็นเลเวลที่ว่า คุณน้อยใจคุณพ่อคุณแม่ทำไมต้องทำงั้นวะทำไมต้องทำงี้วะ แต่ลึกๆอ่ะ ความน้อยใจของคุณคุณรู้ป่ะลึกๆอ่ะมันมาจากพื้นฐานอะไรมันมาจากพื้นฐานความรัก ถ้าคุณไม่รักคุณจะไปตะงองตะแงงสนองตะแนงเขางั้นเขางี้เขาน้อยใจสารพัดเขาเหรอไม่นะ อ่ะครูเล่าเรื่องของครูก็ได้ครูพูดแล้วก็ครูดีใจมากที่สิ่งนี้เกิดขึ้นกับครู ครูจะถ่ายทอดให้คุณฟังก็ได้แล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากเลยนะเว้ยแต่ฉันกล้าเล่าอ่ะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพวกคุณพวกลูกศิษย์ที่ครูรักมากเนี่ย ครูเล่าให้ฟัง ครูจำคุณคุณจำคุณป้าครูได้ไหมครูมีคุณป้าคนเดียวนะ คุณป้าคนไหนคะครูอ่ะถ้าใครถ้าใครเคยฟังคลิปที่ครูบอกว่าครูเป็นนักเขียนได้ยังไงอ่ะคุณจะรู้จักคุณป้าคนเนี้ยคุณคุณป้าของครูเนี่ย คุณป้าคนที่ สนับสนุนครูให้ครูส่งนิตยสารครูบอกท่านว่าป้าหนูอยากส่งนิตยสารว่ะ ป้าก็เลยเปิดนิตยสารแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เขียนส่งไปเขามีที่อยู่อยู่อ่ะก็ส่งไปที่เนี่ย เออ คุณป้าคนที่ไม่พูดใส่หน้าฉันว่าแกแปดขวบเองแกจะไปเป็นนักเขียนได้ยังไงอ่ะ เออแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ครูก้าวข้ามเรื่องอายุมาได้ว่าไม่เกี่ยวเลยว่าฉันจะอายุเท่าไหร่มันเกี่ยวที่ว่าฉันสู้สุดตัวหรือเปล่า อ่ะ คุณป้าของครูคนเนี้ย ท่านเสียไปแล้วนะ อืมทีนี้ครูจะเล่าให้ฟังว่าครูอ่ะ เป็นคนที่สลันน้องกองแกงกับคุณป้าก็คือว่าชอบบอกว่า น้อยใจอ่ะ ทำไมป้าปฏิบัติกับหลานคนนั้นแบบนี้แต่ปฏิบัติกับฉันแบบนี้ทั้งที่ฉันเนี่ยก็คือคนที่อยู่กับป้ามาตลอดฉันเนี่ยก็คือคนที่ อะไรล่ะดูแลคุณป้าครูป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ครูเป็นคนดูแลนะ คืออันนี้ต้องขอบคุณหลายๆคนนะคุณอาครูก็มาเฝ้าให้ เอ่อลูกบุญธรรมคุณป้าก็มาเฝ้าตามตามสมควรแต่ว่าเขาเป็นผู้ชายเขาทำอะไรเยอะเท่าเราไม่ได้อยู่แล้ว ก็เอ่อครูก็ แต่ว่าครูความที่ฉันเป็นฉันฉันก็ต้องรู้สึกว่าฉันทำเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าฉันอยู่กับฉันตลอดเวลาจริงไหมล่ะตอนที่ฉันไม่อยู่แล้วชาวบ้านเขาดูแลป้าฉันก็ไม่ได้อยู่ฉันก็ไม่ได้รู้ค่ะถูกป่ะ อ่ะฉันก็ต้องคิดว่าฉันทำเยอะที่สุดเพราะว่าฉันอยู่กับตัวฉันตลอดเวลา ทีนี้ ก็เลยมีอาการน้อยใจทำไมป้าต้องพูดอย่างนั้นในเมื่อฉันคือคนที่ดูแลป้ามาตลอดเนี่ยเนี่ยอีอีอันเนี้ยพูดพูดกับตัวเองบ่อยมาก จนกระทั่งมีวันหนึ่งคุณรู้ป่ะ ครูโชคดีมากเลย คือครูแบบงอนคุณป้าคุณป้าดุเรื่องอะไรจำไม่ได้ แต่รู้ว่างอน วันนั้นน่ะเป็นวันแข่งบอล ประเพณีอ่ะจุฬาธรรมศาสตร์ คุณป้าครูจบจุฬาตัวครูอ่ะจบธรรมศาสตร์แล้วก็ตอนเคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวงานบอลน่ะ ป้าจะใส่เสื้อเชียร์ธรรมศาสตร์แล้วก็เชียร์ธรรมศาสตร์แล้วให้ครูอ่ะใส่เสื้อเชียร์จุฬาแล้วไปเชียร์จุฬา เชียร์เชียร์กันหน้าทีวีอ่ะคุยกันว่าอย่างนั้นอ่ะ แต่วันก่อนงานบอลอ่ะคุณป้าดุครูซึ่งครูจำไม่ได้ด้วยว่าดุเรื่องอะไรแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแบบกระจิบกระจ้อยกระจิ๋วหลิวมากๆอ่ะแล้วครูงอนเว้ยครูกลับบ้าน ไม่เฝ้าไข้มาแล้วไม่อยู่แล้วโรงพยาบาลกลับบ้าน แล้วครูก็โทรศัพท์คุยกับพี่คนหนึ่ง เป็นพี่ที่เคารพที่ครูเคารพมาก แล้ว พี่บอกว่าน้องวันน่ะรักป้า น้องวันน่ะรักป้าไหมครูก็ไม่ไม่พูดอ่ะแล้วครูก็รู้สึกว่า คือครู อ่ะไม่รักมั้งรักมั้งอะไรคือมันไม่กล้าพูดอ่ะจะบอกว่าไม่รักมันก็พูดไม่ได้ จะบอกว่ารักมันก็ไม่อยากพูด แล้ว พี่คนนั้นของครูอ่ะเขาให้สติครูนะเขาบอกว่าน้องวันอ่ะรักคุณป้า ถ้าไม่งั้นน้องวันไม่มีทางที่จะมาน้อยใจอ่ะ น้อยใจอ่ะคือป้าว่าเนี่ยมันเรื่องเล็กมากแบบมันขี้ปะติ๋วกระจิ๋วหลิวจิ๊ดจิ๊ดเลยนะเว้ยแต่เราน้อยใจเยอะอ่ะ แสดงว่าน้องวันรักคุณป้า ครูก็เลยตัดสินใจวันนั้นครูโชคดีมากเลยคุณรู้ป่ะ ครูตัดสินใจโทรไปหา เอ่อลูกบุญธรรมคุณป้าซึ่งเขาเฝ้าคุณป้าอยู่นะพี่ชายครูแล้วกันครูเรียกว่าพี่ชายแล้ว คือพอดีคุณป้าครูคืนนั้นนะอาการ drop คืออาการแย่มาก ครูก็บอกกับพี่ชายว่า พี่เนี่ยเอ่อป้ายังยังรู้สึกตัวไหม ป้ายังรู้สึกตัวอยู่ไหมช่วยบอกป้าให้หน่อยว่าหนูรักป้า แล้วพี่ครูก็บอกว่า พูดเองเลย คือตอนนั้นคุณป้าไม่ไม่รู้ตัวแล้วล่ะแต่ว่าพี่ครูความที่บอกว่าแกน่าจะเห็นใจครูหรือยังไงแกก็บอกว่า ป้าฟังรู้ป้าฟังรู้เนี่ยให้บอกป้าเลย แล้วแล้วเอ่อพี่ครูอ่ะก็กด speakerphone ให้ครูอ่ะ ได้พูด ครูก็พูดว่า ป้า หนูรักป้านะ อ่ะครูพูดคำนี้เลยครูจำได้ ป้าหนูรักป้านะ แล้ว ก็ พูดแค่นั้นแหละแต่ครูดีใจมากที่ครูได้พูดประโยคนั้นกับคุณป้า แล้วครูก็โอเคครูพูดจบแล้วพี่ครูก็วางสายให้ แล้วคืนนั้นน่ะ คุณป้าครูก็เสีย เออ คืนนั้นคุณป้าฉันก็เสียฉันถึงได้บอกว่าฉันโชคดีคือถ้าพี่ครูไม่กรุณาให้ครูได้พูดกับป้านะไม่ว่าป้าจะมีสติหรือไม่อะแต่ครูรู้ตัวอยู่อะว่า ถ้าครูไม่ได้พูดประโยคนั้นกับป้าครูก็จะติดอยู่ในสิ่งนั้นมาชั่วชีวิตถูกปะ แต่ครูได้พูดอะมันมันบางทีอะครูเราไม่รู้หรอกว่าป้ารู้ตัวหรือเปล่าแต่เรารู้ตัวว่าเราได้พูด เรื่องปะ มันเป็นความโชคดีของเรา มันเป็นความ ปลื้มปีติของเราอะเออดังนั้นเนี่ย ครูก็ถึงได้บอกคุณเลยว่า ถ้าใครมีโอกาสได้บอกรักคุณพ่อคุณแม่หมายความว่าหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณอยู่ในเลเวลแค่คุณน้อยใจหรือว่าคุณอาจจะโกรธนิดหน่อยอะ แบบงอนอะ จงรู้ไว้เถอะว่านั่นอะมันมาจากพื้นฐานความรัก คุณรักเขาคุณรักคุณพ่อคุณแม่คุณนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณยังทำได้ให้คุณรีบไปบอกรักท่านเลยสิ่งนี้สำคัญมากนะคะสำคัญต่อตัวคุณเองด้วยไม่ได้สำคัญแค่กับท่านนะ อ่ะ เลเวลถัดไป เลเวลแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะ ฝังใจ ใช้คำว่าอะไรเนี่ยครูไม่อยากใช้คำว่าแค้นเลยว่ะ ใช้คำว่าไม่ไหวอะไม่ไหวอะ เออคือคุณรู้เปล่าว่า ก่อนก่อนอื่นเลยอะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเหตุการณ์ใดๆอะที่มันเกิดขึ้นในอดีตอะ มันเปลี่ยนแปลงตัวเหตุการณ์เองอะไม่ได้ แต่ว่าเราอะสามารถที่จะ เปลี่ยนความรู้สึกที่มีกับมันได้ คือครูไม่ได้ขุดลึกเยอะนะสำหรับคนที่มีปมลึกๆอะอันนั้นนะคือครูบอกแล้วครูไม่ใช่นักจิตวิทยาหรือว่าจิต เกี่ยวกับจิตวิเคราะห์อะไรที่แบบว่าเยอะแยะนะ ถ้ามันเป็นปมใหญ่จริงๆอะอันนี้ครูอาจจะ ช่วยเหลือพวกเราได้ไม่เยอะ แต่ว่าเอาในระดับที่ที่คุยกันได้นะ คืองี้นะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยอ่ะ มันมีสิ่งหนึ่ง ที่ที่เราต้องทำก่อนที่เราจะเดินไปบอกรัก ใครได้อ่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำ นั่นก็คือ เมตตา เฮ้ยเมตตาคืออะไรก่อนฉันต้องเมตตาพ่อแม่ด้วยเหรอ ใช่คุณรู้เปล่าว่าบางอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทำ เขาทำ เพราะเหตุผลบางอย่างซึ่งถ้าคุณสมมุติว่าตัวคุณเองอยู่ในสถานะอย่างเขาอ่ะคุณอาจจะตัดสินใจทำอย่างนั้นก็ได้ถูกปะ เมตตาคืออะไรความเมตตาคืออย่างนี้นะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยท่านเคยพูดเอาไว้ว่า ความเมตตาคือการ ตั้งอารมณ์ใจอ่ะให้อยู่ในอารมณ์แห่งความดี นึกออกปะ สมมุติอ่ะครูเล่าเรื่องนี้อันนี้คือเมตตาที่ครูเคยได้รับมานะ ครูเคยไปทำบุญที่วัดแล้วครูก็ยกถาดอาหารถาดหนึ่งมา แล้วบังเอิญไปชนศีรษะแม่ชีซึ่งท่านนั่งพื้นอยู่แล้วครูก็รีบลงไปนั่งแล้วยกมือไหว้ท่านเลยนะ ท่านยิ้มนะคุณแม่ท่านน่ะหมายถึงว่าคุณแม่ชีเนี่ยท่านก็ยิ้มเลยนะแล้วท่านบอกไม่เป็นไรอันนี้คือเมตตา เมตตาคือตั้งอารมณ์ให้อยู่ในความดี บางคนโดนชนหัวแล้วเป็นไง โกรธไม่ใช่แค่กูเจ็บนะเว้ยนะเว้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะไปคิดแทนเว้ย ไปคิดแทนเขาในทางร้ายตั้งใจทำร้ายฉันใช่ไหมทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมเดินไม่ดูเนี่ย ถูกปะแต่ถ้าเราตั้งอารมณ์ใจให้อยู่ในอารมณ์แห่งความดีอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเขาบังเอิญมั้ง เขาไม่เห็นจริงๆอ่ะทำไงได้ล่ะ ใช่ปะล่ะ คือเราตั้งตั้งใจให้อยู่ในอารมณ์แห่งความดีมันก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนที่คุณจะสามารถบอกรักใครได้อ่ะ และคุณรู้สึกมีบางอย่างที่คุณขัดเคืองอ่ะ คนต้อง เมตตาเท่านั้นอ่ะ มีแต่เมตตาเท่านั้นอ่ะ คุณแม่ครูเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เอ่อ ครูบอกก่อนนะเราเปลี่ยนใครไม่ได้เลยแต่ที่เราเปลี่ยนได้แน่ๆคือสิ่งที่อยู่ในใจเรา คุณแม่ครูเนี่ยเป็นคนที่เวลาไปไหนไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยท่านก็จะพบอะไรที่ไม่ชอบใจแล้วก็จะบ่นถูกปะใช่ปะ แต่เราอ่ะเราคนเป็นลูกอ่ะเราเลือกได้นะเว้ยที่เราจะแบบเฮ้ยทำไมแม่ทำงี้วะทำงี้ลูก หรือ เมตตาท่าน ท่านแค่ไม่มีความสุข ท่านแค่ไม่พอใจในสิ่งนั้นคือคนอารมณ์เสียเนี่ยตัวเองต้องทุกข์ก่อนปะวะคือมันจะต้องทุกข์จนแบบคือว่ามันไม่ไหวแล้วในโลกเนี้ย เออถึงได้พูดออกมาเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่เราทำได้เมตตาท่าน เมตตาแล้วทำอะไรอะเมตตาแล้วทำอะไรคือต้องเขาเรียกว่าเห็นใจอะเห็นใจท่านอะ ปลอบท่านเห็นใจท่านให้ให้ความรัก กับท่านอะแล้วมันจะดีขึ้นความรักชนะทุกอย่างนะเพราะว่าความรักอะมันเป็นโฟลว์สูงมันเป็นโฟลว์ที่แบบว่ามันเป็นอารมณ์ที่ งดงามมันอยู่ในโฟลว์บวกเพราะฉะนั้นมันอะความรักอะสำคัญที่สุดนะคะ อ่ะ เอาง่ายๆวันนี้ก่อนที่จะจบกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ไปในวันแม่ครูก็ให้คุณตั้งมั่นอยู่แค่สองอย่างหนึ่งก็คือความรักสองก็คือเมตตาเมตตาคืออะไรคือการตั้งอารมณ์ให้อยู่ในอารมณ์แห่งความดีแค่นั้นอะพอแล้วนะเสร็จแล้วก็ไปบอกรักคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับโพสต์ที่ครูตั้งไว้ใครอยากเขียนไปเขียนการที่เราเขียนบอกรักคุณพ่อคุณแม่มันจะทำให้เราอะอยู่ในโฟลว์แห่งความรักหมายความว่าเราเราทำการที่มีคนหลายๆคนมาเขียนบอกรักแม่บอกรักแม่บอกรักแม่เนี่ยนะ เอ่อคนอื่นที่เขามาอ่านอะเขาก็จะรู้สึกตามเขาเรียกว่ามันเกิดโฟลว์แห่งความรักมันเกิดพลังงานแห่งความรักในเพจของเราในบ้านของเราเพจเนี้ยไม่ใช่เพจของครูคนเดียวแต่มันคือบ้านของเราทุกคนนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะใครสะดวกไปช่วยกันเขียนบอกรักคุณแม่วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จและแน่นอนค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ